สวัสดีครับพบกับช่องโจ้สองสีแล้วนะครับวันนี้เราจะไปรีวิวร้านกาแฟนะครับหรือว่าร้านคาเฟ่ยอยู่ร้านหนึ่งนะครับซึ่งมีคนคอมเมนต์มาบอกว่าช่วยไปหน่อยเถอะร้านนี้นะครับเขาบอกว่าร้านนี้อยู่จังหวัดนครนายกนะครับชื่อร้านลา,าวินลาวินโฮมคาเฟ่นะครับซึ่งซึ่งมันก็ห่างจากกรุงเทพก็ไม่น่าจะร้อยกว่าโลนะครับก็ ผมเซิร์ชจ,จากน้ําตกวังตะไคร้มาที่ที่ที่อาคาเฟ่ตรงนี้ประมาณ31กิโลนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาที่ใครจะมาเที่ยวแถวน้ําตกวังตะไคร้ก็แวะมาตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้ไปกันเลยนะครับปไป <c oughs> สวัสดีครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่าราวินโฮมนะครับราวินโฮมคาเฟ่นะครับซึ่งมีคนนะครับในคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกว่ายังไงก็ต้องมาให้ได้ที่นี่นะครับอยู่ที่นครนายกก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้างในกันว่าบรรยากาศกาแฟแล้วก็อาหารจะเป็นยังไงนะครับตามมาเลย และก่อนที่เราจะเข้าล้านนะครับมาตรการป้องกันโควิดนะครับเราต้องใส่แมสแล้วก็เดี๋ยวไปวัดอ yeah, ุณหภูมิ I ครับแล้วตัวเมนูของเขานะครับก็จะมีให้เลือกทั้งนะครับจะเป็นเครื่องดื่มนะครับแล้วก็เป็นเมนูอาหารโอ้วิวคอยบอกว่าวิวสวยมากเลยนะครับนี่ต้องถามพีอาพี่ครับถ้าเกิดเราติ๊กแล้วเราต้องไปยื่นที่ไหนครับที่เคาน์เตอร์เหรอ ทาน้ำก็ต้องไปยืนที่ยืนเคาน์เตอร์อ๋อโอเคคือเขา <you> มีให้ติต๊กนะครับแล้วเดี๋ยวไปยืมที่เคาน์เตอร์ด้านหน้า <c oughs> สวัสดีครับ <c oughs> ก็เดี๋ยวมายืน่นนะครับอันนี้อเมริกาโน่หวานน้อยโกโก้่่เเเลยยคะอมริกาโนน็หวานน้อยโกโก้เย็นหวานน้อยมะชากีนทีหวานปกติ น้ำแดงโซดาหวานปกติแล้วก็แดงมะนาวโซดามะชักกินทีนะครับค่ะครับแล้วก็แดงแดงแดงโซดาใช่ครับแดงโซดาใช่ไหมค่ะอเมริกาโน่เย็นหวานน้อยโกโก้เย็นหวานน้อยมับน้เย็นแดงโซดานะคะใช่ครับสามร้อยสี่สิบบาทค่ะ ที่นี่นะครับเขาจะมีให้สั่งแล้วก็สั่งแล้วก็ยืนรอรับตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวว่าจะไปเสิร์ฟนี่ไงครับเดี๋ยวได้ยินเสียงสัญญาณนะคะนี่ไงเขาจะมีตัวสัญญาณบอกนะครับว่าว่าตอนนี้เราได้หรือยังนะครับเธอมีถ้าถ้ามันได้ตัวนี้จะสั่งนโอเคครับโอเคครับใช่ไหม ตอนนี้นะเครื่องส่งสัญญาณของเราก็ดังแล้วเดี๋ยวเราไปเอาน้ำกันเลยนะครับไปตามมา And follow your heart. Matter how far your Doesn't how much heart matter There love is so much love give. อ่ะครับนี่เราก็ได้เป็นกาแฟแบล็คคอฟฟี่มาเรียบร้อยนะครับจริงจริง,รง,รงที่นี่อ่าบอกต้องบอกอย่างหนึ่งน,นะที่นี่เขาจะมีทั้งอ่าห้องแอร์แล้วก็ห้องไม่แอร์แต่วันนี้ผมอยากมาดื่มดำกับ <When you S 1> บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่อุณหภูมิ18 <It> s <S องศาวันนี้รู้สึกเย็นในตอนเช้าตอนนี้ร้อน <laughs> นะครับ ก็นะครับเดี๋ยวลองกาแฟก่อนเมื่อกี้แอบถามเขานิดนึงนะครับเขาบอกว่าเม็ดกาแฟเนี่ยเป็นแบบเอ่อเขาเรียกอะไรอาราบิก้าเหรอเม็ดเม็ดเม็ดกาแฟเป็นเป็นแบบอาราบิก้าก็ถือว่าเป็นกาแฟที่น่าใช้ได้นิดนึงกาแฟก็ได้นะครับถึงใจนะครับก็นะครับใครที่อยากให้ผมไปรีวิวอะไรแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มา ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปดื่มดํากับกาแฟนะครับบรรยากาศนะครับนิดนึงนะครับแล้วก็ใครที่ชอบคลิปคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์นะครับเพื่อไม่ให้พลาดการทําคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับอย่าลืมนะครับ EP นี้เป็น EP ที่16แล้วครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะตอนนี้มีแต่ยอดวิวราบแล้วครับอยากให้ได้ยอดซับสไครต์เลยเกินนะครับก็ ช่วยกันแชร์นิดหนึ่งนะครับก็วันนี้ยังไงขอตัวไปก่อน,นครับสวัสดีครับ